สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะ รวมทั้งสวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ที่น่ารักเช่นกันนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งน่ารักไหมคะวันนี้ อ้าวน่ารักนะคะ วันนี้พบกับคุณครูนะคะ เป็นวันที่เท่าไหร่นะตั้งแต่เปิดภาคเรียนมาวันที่เท่าไหร่แล้วลูก วันที่ 4 นะคะตั้งแต่วันที่ 4 ตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์มาถึงวันนี้เป็นวันจันทร์พบกันวันที่ 4 แล้วนะคะ ดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนที่อยู่ห้องออกอากาศวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของห้องอะไรเหมือนเดิม กลับมาเป็นห้องอะไรแล้วคะก็เป็นห้องหนึ่งนะคะเวียนกันอย่างนี้นะคะ ทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของห้องไหน เพราะว่าคุณครูปลายทางหลายท่านบอกว่าเอ๊ะวังไกลกังวลเขาคัดเลือกนักเรียนเพื่อที่จะมาเรียนต้นทางหรือเปล่า เพราะว่ามองแล้วนักเรียนอ่านหนังสือได้คล่อง แล้วก็ พูดจาฉะฉานแล้วก็น่ารักด้วยนะคะตั้งใจเรียนด้วย จริงๆแล้วเราได้คัดเลือกไหมคะ ไม่ได้คัดเลือกเลยนะคะ มีทั้งคนเก่งและคนไม่เก่งนะคะปะปนกันไปนะคะเหมือนกับที่ปลายทางก็เช่นกันนะคะแต่ขอบอกนักเรียนที่อ่านไม่คล่องแล้วก็เขียนไม่คล่องนิดนึงว่าถ้าเราตั้งใจเมื่อไหร่เราก็จะเป็นคนเก่งเหมือนกับเพื่อนใช่ไหมคะ นะคะดังนั้นวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของห้องหนึ่งส่วนปลายทางก็ยังเป็นหน้าที่ของปลายทางเหมือนเดิมนะคะคุณครู ก็มาสอนวันนี้เป็นวันที่4นะคะเด็กๆหลายโรงเรียนก็เปิดเรียนพร้อมเราเมื่อวันที่18นะคะบางโรงเรียนบอกว่า18 19 20ยังเตรียมความพร้อมอยู่เลยเพิ่งมาเรียนวันนี้นะคะเรียนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะคุณครูบอกแล้วว่าลูกศิษย์ของครูมิ้งต้องเป็น คนเก่งคนดีแล้วก็มีความสุขนะคะคติประจำใจของคุณครูเมื่อทำหน้าที่นะคะเมื่อมีบทบาทการเป็นครูเมื่อต้องทำหน้าที่เป็นครูบอกว่าสิทธิ์โทษลูกของใครไม่สำคัญสิทธิ์ของฉันนั้นคือลูกดังนั้นเด็กๆที่นั่งอยู่ที่ห้องนี้และเด็กๆที่นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ก็เปรียบเสมือนลูกของครูมิ้งทุกคนเลยนะคะดังนั้นแม่กับลูกมีอะไรต้องคุยกันนะคะมีอะไรปรึกษากันแล้วก็ยิ้มแย้มให้แก่กันด้วยความสุขวันนี้มีความสุขยัง
มีแล้ว
อ๋อมีแล้วนะคะมีแล้วอ่ะจะได้มีความสุขมากกว่านั้นถ้าเราได้ทักทายสวัสดีกันวันนี้พูดเป็นยังไงอีกอ่ะทุกคนยืนขึ้นไปสวัสดีกันดีกว่านะคะ ตอนนี้สวัสดีเพื่อนปลายทางก่อนเพื่อนปลายทางอยู่ทางไหนต้นทางแล้วเดี๋ยวพอเที่ยวที่สองมาสวัสดีกับเพื่อนอะไร เพื่อนต้นทางด้วยกันนะคะพร้อมสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาเจอกันร้องเป็นหรือเปล่าคะเธอกับฉัน พบกันแล้วสวัสดีอ้าวสวัสดีจับคู่กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉัน พบกันแล้วสวัสดีอ้าวสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉัน พบกันแล้วสวัสดี ความรักอยู่สูง ไหนความรักใครได้รับความรักบ้างหรือยังวันนี้ได้รับหรือยังคะ ได้รับแล้วอ้าวอยู่ตรงไหนความรักความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆสวัสดีฉันรักเธอไหนรักเธอทำไงรักเธอรักภาษานาฏศิลป์ทำไงคะ สองมือสองมือสวัสดีฉันรักเธอแล้วก็ทำไมรักเพื่อนคนไหนก็ไปกอดเพื่อนคนนั้นค่ะ รักเธอรักเธอรักรักเธอ รักเธอรักเธอรักรักเธอไม่เห็นกอดกันเลยอ่ะเอาใหม่ เพลงใหม่เพลงใหม่ตอนป.2 ได้ทำหรือเปล่าเอ่ย ไม่อ่ะความรักอยู่สูงอ่ะเรามารักกันสองคนมาตรงนี้ เฮ้ยไม่เอารักกับผู้หญิงดีกว่า วิสินเขาชื่ออะไรนะ ศิลภพชื่อเล่นอะไรนะคะ ซิมรักกูมิ้งป่ะเอาโอเครักรัก ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆสวัสดีฉันรักเธอ รักเธอรักรักเธอวิเหม็นเหม็นอะไรไม่รู้นะเนี่ย อาบน้ำป่ะอ๋อไม่เหม็นนะคะรักเธอรักเธอรักรักเธอความรักแล้ว กติกาเที่ยวที่สองเปลี่ยนคนรักใหม่เปลี่ยนไปรักคนอื่นนะ มีกติกามีข้อแม้ว่าผู้ชายรักผู้ชายผู้หญิงรักผู้หญิงนะ อันนี้ ตะกี้ครูมิ้งกับศิรภพรักกันแม่ลูกเอาใหม่ค่ะความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆสวัสดีฉันรักเธอเอารักใครดีรักเธอรักเธอ รักเธอ รักรักเธออ้าว ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆสวัสดี เอาก็ฉันรักเธอ เอารักคนเดิมอีกแล้วไม่เอาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสวัสดีฉันรักเธอ รักเธอรักรักเธอความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆสวัสดีเปลี่ยนคู่หรือยังจ๊ะฉันรักเธอ รักเธอ เธออ้าวโบกมือให้ฉันรักเธอหน่อย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกอะไรหน่อย รู้สึกว่าครูมิ้งอายุน้อยลง อายุเหลือน้อยลงไม่ใช่อายุน้อยลงเหลือน้อยลงเพราะว่าร้องแค่นี้ก็เป็นยังไงล่ะคะ
เสียงจะแหบ
อ๋อเสียงยังแหบเหรอรู้สึกเหนื่อย แล้วนักเรียนก็ทำไมคะยังไม่เคยเล่นเพลงนี้ใช่ไหมเอ่ยเข้าใจหรือยังเพลงนี้ เรามาบอกรักกันให้ความอบอุ่นแก่กันใช่ไหมคะถ้าเราได้กอดใครสักคนเรารู้สึกมีความสุขไหมเอ่ยมีความสุขนะคะแบ่งปันความรักกันอ่ะวันนี้เราแบ่งปันความรักกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือตอนบ่ายเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันใหม่นะคะตอนนี้นั่งตัวตรงก่อน เด็กๆนั่งตัวตรงแล้วไปพบกับกิจกรรมของคุณครูกิจกรรมประจำวันของเรานั่นก็คือ จำได้ยังคืออะไรคะ อ้าวได้แล้วมีบางคนบอกว่าจำได้แล้วบางคนยังไม่ทราบเราไปดูซิว่ากิจกรรมอะไรแล้วอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ อ้าวกิจกรรม